สำหรับท่านที่ กำลังเตรียมตัวเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงที่โควิด -19 ยังระบาดอยู่นี้ และสงสัยว่าการกักตัวนั้นต้องเตรียมตัวยังไงเผชิญอะไรบ้าง คลิปนี้จะมาให้คำตอบคร่าวๆนะครับ การกักตัวเมื่อเดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงที่โควิด -19 ยังระบาดอยู่นี้ก็เป็นการเล่าจากประสบการณ์ของผมเองที่ได้เผชิญนะครับ เพื่อให้ท่านทราบเป็นแนวทางคร่าวๆคำอธิบายต่อไปนี้ก็สำหรับคนไทยเท่านั้นนะครับ เมื่อท่านดูวิดีโอจบแล้วคิดว่ามีประโยชน์สำหรับคนไทยคนอื่นๆที่กำลังคิดจะเดินทางเข้าประเทศไทยก็กรุณากดแชร์ เพื่อให้เพื่อนได้รับ ข้อมูลเป็นการเตรียมตัวกดไลค์ถ้าหากว่าท่านชอบวิดีโอนี้หรือว่ากด subscribe เพื่อวันหน้ามีวิดีโอที่เป็นประโยชน์ท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ก่อนจะมาถึงขั้นเข้ารับการกักตัวนี้ท่านจะต้องลงทะเบียนแจ้งความประสงค์จะเดินทางเข้าประเทศไทย ทางเว็บไซต์ของสถานกงสุลไทยในสหรัฐอเมริกาซึ่งผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้นะครับท่านจะต้องใช้เว็บไซต์เหล่านี้เพื่อแจ้งความจำนงจะเดินทางเข้าประเทศไทยและส่งเอกสารท่านลงทะเบียนที่เดียวนะครับอย่าไปลงซ้ำกัน ตอนที่ท่านลงทะเบียนท่านจะต้องระบุความยินยอมให้กับกักตัวและเลือกว่าจะรับการกักตัวแบบใดซึ่งก็มี2แบบนะครับคือแบบสถานที่ที่รัฐบาลเขาจัดให้หรือว่า State Quarantine กับสถานที่ที่เป็นสถานที่กักตัวทางเลือกหรือว่า Alternative State Quarantine นะครับ ถ้าท่านเลือกสถานกักตัวที่รัฐบาลเขาจัดให้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายครับคือรัฐบาลเขาจ่ายให้ แต่ถ้าท่านเลือกสถานกักตัวทางเลือกท่านก็จะต้องเลือกว่าต้องการไปรับการกักตัวที่ไหนซึ่งก็มีระบุในเว็บไซต์ของสถานกงสุลและจะมีค่าใช้จ่ายแตกต่างกันแล้วแต่สถานที่นะครับ ซึ่งท่านจะต้องดำเนินการติดต่อกับโรงแรมที่ท่านต้องการไปเข้ารับการกักตัวด้วยตัวเอง จ่ายเงินให้เรียบร้อยแล้วนำหลักฐานการจองและจ่ายเงินไปอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ของสถานกงสุล ที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ เสร็จแล้วท่านก็ต้องพิมพ์เอกสารทั้งหมดออกมาเป็นกระดาษนะครับเพื่อนำไปแสดงให้เจ้าหน้าที่กงสุลไทย ตรวจทั้งที่สนามบินเที่ยวที่ออกจากสหรัฐและแสดงให้เจ้าหน้าที่ที่สนามบินเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับ เอกสารที่จะต้องพิมพ์ไปก็ได้แก่ใบรับรองการเดินทางเข้าประเทศไทยใบยินยอมรับการกักตัวแบบต่อ8และก็ตั๋วเครื่องบินที่สายการบินเขาส่งมาให้ทางอีเมลส่วนใบตรวจสุขภาพหรือว่า Fit to Fly นั้นมันเป็นกระดาษอยู่แล้วนะครับท่านต้องนำไปด้วย เอกสารที่สำคัญอื่นก็ได้แก่หนังสือเดินทางและบัตรประชาชนถ้าไม่มีหนังสือเดินทางนี่ ไม่ได้ขึ้นเครื่องบินแน่ครับ เมื่อท่านเดินทางถึงสนามบินประเทศไทย ท่านจะต้องแสดงเอกสารทั้งหมดที่ได้แสดงต่อเจ้าหน้าที่กงสุลไทยที่สนามบินต้นทางนะครับ แล้วก็ให้ท่านเก็บใบแสดงที่นั่งหรือ boarding pass มาแสดงด้วย เจ้าหน้าที่เขาจะต้องตรวจเอกสารของท่านนะครับ ถ้าหากว่าพบว่าเอกสารท่านเรียบร้อย ก็จะพาท่านขึ้นรถเดินทางไปยังสถานกักกันตามที่ท่านได้เลือกไว้ เท่าที่ผ่านมานะครับ การกักกันมีระยะเวลา 14 วันเต็ม ท่านก็จะได้ออกในเช้าวันที่ 15 นับจากวันแรกที่เข้ากักตัว ถ้าเขาตรวจไม่พบว่าท่านมีเชื้อนะครับ ขณะนี้มีข่าวว่าอาจจะลดเวลากักตัวลงเหลือ 10 วันนะครับสำหรับการกักตัวนั้นเขาจะให้อยู่แยกกันคนละห้องนะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็ควรจะแยกของคนละกระเป๋าตั้งแต่แรก ถ้าท่านมีเด็กเล็ก หรือมีคนเจ็บป่วยที่ต้องรับการดูแลตลอดเวลา อันนั้นก็ไปเจรจากับทางสถานกักตัวเองนะครับ เพราะว่าเขาก็จะพิจารณาแล้วก็ให้อยู่จะแยกห้อง หรือว่าจะให้อยู่ห้องติดกัน ก็แล้วแต่กรณีนะครับ ภายในห้องนี้เขาจะมีของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นเอาไว้ให้ แต่ว่าท่านควรจะเตรียมสิ่งของที่ท่านต้องการใช้หรือใช้ประจำไปด้วยจะสะดวก เพราะว่าการสั่งซื้อสิ่งของจากภายนอกนั้นอาจจะยุ่งยากนะครับ เพราะว่าเขาจะมีข้อจำกัดให้บุคคลภายนอกนำของมาฝากหรือมาส่งให้กับผู้ถูกกักตัวนะครับ คือเขาจะมีลิสต์มาให้ว่าอะไรเอามาส่งเอามาฝากหรือว่านำมาสั่งซื้อได้ และอะไรที่สั่งซื้อไม่ได้นำมาฝากกันไม่ได้นะครับสำหรับอาหารนี่เขาจะส่งมาให้ 3 มื้อค่อนข้างตรงเวลานะครับ ก็กินได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วแต่รสนิยมและโรคาพยาธิของแต่ละท่านนะครับ ข้างล่างนี้ก็เป็นรูปตัวอย่างอาหารที่ทางโรงแรมเขาจัดให้ ท่านก็มีหน้าที่จะต้องแจ้งให้ผู้รับผิดชอบเขาทราบนะครับ ว่าท่านเป็นโรคอะไร กินอาหารอะไรไม่ได้ ให้เตรียมของแห้งสำหรับกินแก้หิวไปด้วยพวกถั่ว Nutrition Bar หรือว่าช็อกโกแลตนะครับ ถ้าท่านกินได้ เพราะว่าถ้ามื้อไหนท่านกินอาหารที่เขาจัดมาให้ไม่ได้ ท่านก็จะได้มีของประทังความหิว สิ่งที่สำคัญคือยาที่ท่านต้องกินเป็นประจำนะครับ ต้องเตรียมไปให้พร้อมนะครับ แล้วก็เตรียมไปเผื่อสักอีกเท่าตัวหนึ่งของระยะเวลากักตัวนะครับ เผื่อโชคร้ายเขามาตรวจพบเชื้อในวันท้ายๆของการกักตัว ท่านจะต้องอยู่ต่ออีกรอบหนึ่ง อุปกรณ์อื่นก็อย่างเช่น เครื่องวัดความดัน ถ้าท่านต้องใช้เป็นประจำก็เตรียมไปด้วย เพราะเขาไม่เตรียมให้นะครับ แล้วก็แท็บเล็ตกับโทรศัพท์ แท็บเล็ตนี้ก็คงจะช่วยท่านเพลิดเพลินได้ในช่วงเวลา 14 วันที่ถูกกักตัวอยู่ ส่วนโทรศัพท์นั้นเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ ท่านต้องมีโทรศัพท์มือถือ มีแอปพลิเคชัน Line และแอปพลิเคชันสแกนบาร์โค้ดลงเอาไว้ในโทรศัพท์ให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องฝึกใช้ให้เป็นนะครับ เพราะท่านจำเป็นจะต้องใช้ ท่านจะต้องเข้ากลุ่ม Line เพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่และรับข่าวสาร รวมทั้งส่งข่าวสารด้วยนะครับ คือทุกวันท่านจะต้อง ถูกกำหนดให้วัดอุณหภูมิของร่างกาย ส่งให้หน่วยสาธารณสุขวันละ2ครั้ง และท่านก็ต้องถ่ายรูปเทอร์โมมิเตอร์ที่แสดงอุณหภูมิของท่านส่งเข้ากลุ่มไลน์ สาธารณสุขของเขานะครับ ก็จะมีการเรียกไปตรวจโรค2ครั้งนะครับ ถ้าพบว่าท่านไม่มีโรควันที่ 15 ของการกักกัน หรือวันที่ 11 ก็แล้วแต่นะครับ ท่านก็จะได้ออกจากสถานกักกัน ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ทางราชการเขาจะจัดรถไปส่ง ท่านที่อยู่ในกรุงเทพจะต้องเดินทางออกจากสถานกักกันเอง การปฏิบัติต่างๆ อาจเปลี่ยนแปลงไปจากที่เล่ามาก็กรุณาศึกษาจากเว็บของสถานกงสุลหรือว่าสอบถามเจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ผมขึ้นเว็บไซต์ของสถานกงสุลไทยในสหรัฐอเมริกาท่านดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าท่านจะต้องใช้เพื่อแจ้งความจำนง จะเดินทางไปประเทศไทยคือลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ส่งเอกสารประกอบต่างๆที่นี่ ก็หวังว่า ท่านคงจะ ไม่มีเชื้อโควิด -19 นะครับ หลังจากได้รับการกักกันแล้ว ก็ขอให้ท่านโชคดีมีชีวิตอยู่ในประเทศไทยโดยสวัสดี พบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ